Hello everyone สวัสดีค่ะ Hello ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษครูไก่อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปที่แล้วนะคะ เป็นเรื่องของ occupation หรืออาชีพค่ะ ในคลิปนี้เราก็ยังอยู่ในหัวข้อของเรื่อง occupation หรืออาชีพกันอยู่อีกเช่นเคยนะคะ เราจะต่อยอดจากชั่วโมงที่แล้วสำหรับชั่วโมงที่แล้วเราได้เรื่องของคำศัพท์ไปแล้ว ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการแต่งประโยคนะคะ เกี่ยวกับอาชีพจะเป็นอะไรไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆแต่งประโยคนี่ค่ะ What does he do? Or What does she do? สองประโยคนี้แตกต่างกันอย่างไร ใช้อย่างไร มีวิธีใช้ยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อ่า นี่มาแล้วนะคะ สำหรับภาพนี้ การที่เราจะถามว่าเขาทำอาชีพอะไร ในวันนี้เราจะมาแบ่งประเภทนะคะ นั่นก็คือมีการถามอาชีพว่า ผู้ชายทำอาชีพอะไร ผู้หญิงทำอาชีพอะไร ถ้าเป็นผู้ชายเราจะใช้คำว่า What does he do? เขาผู้ชายทำอาชีพอะไร What does he do? เวลาตอบตอบยังไงคะ ไปดูกันเลยค่ะ He is a ตามด้วยอาชีพนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขาทำอาชีพคุณหมอ เราจะตอบว่า He is a doctor ถ้าเขาทำอาชีพคุณครู เราจะใช้คำว่า He is a teacher สำหรับสไลด์ต่อไปค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ สไลด์ต่อไปค่ะ เป็นผู้หญิง การที่เราจะถามว่าผู้หญิงคนนี้ทำอาชีพอะไร ทำงานอะไร เราจะถามคำถามใช้คำว่า What does she do? What does she do? เวลาตอบตอบยังไงคะ ไปดูกันเลยค่ะ She is a ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผู้หญิงคนนี้ทำอาชีพเป็นคุณหมอ เราจะใช้คำว่า She is a doctor แต่ถ้าผู้หญิงคนนี้เป็นคุณครู เราจะใช้คำว่า She is a teacher โอเคค่ะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ อ่า คุณครูมีคำศัพท์มาให้ต่อเนื่องจากชั่วโมงที่แล้วจากคลิปที่แล้วนะคะ สำหรับอาชีพนี้ อาชีพอะไรจำกันได้ไหมเอ่ย Pilot Pilot การที่เราจะถามว่า ผู้ชายคนนี้ทำอาชีพอะไร ทำงานอะไร เราจะใช้คำว่า What does he do or what does she do คุณครูมีคำตอบนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูเลยนะคะ What does he do? What does he do? แล้วเวลาตอบล่ะคะ เราจะตอบว่าอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ He is a pilot. พูดตามนะคะ He is a pilot. Very good ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ สไลด์ต่อไปค่ะ เป็นตัวอย่างที่สองนะคะ อ่า เราเจอผู้หญิงคนนี้นะคะ อาชีพอะไรทราบไหมคะ Shop assistant Shop assistant นั่นก็คือพนักงานขายของ คนขายสินค้า พนักงานขายสินค้าที่อยู่ตามห้างตามร้านค้านะคะ เราก็ใช้คำว่า shop assistant นะคะ เวลาที่เราจะแต่งประโยค เราจะใช้คำว่า What does he do or what does she do คุณครูมีคำตอบนะคะ เด็กๆพูดตามนะคะ What does she do? และเมื่อเราต้องการจะตอบว่าเขาทำอาชีพอะไร เราจะตอบว่า She is a shop assistant. She is a shop assistant. นี่คือตัวอย่างนะคะ ในการฝึกออกเสียง ฝึกแต่งประโยคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสไลด์ต่อไปนะคะ ว่าคุณครูมีอะไรจะให้เด็กๆทำ นั่นก็คือ ถึงเวลาที่เด็กๆจะต้องมาฝึกออกเสียงแล้วก็หัดทำแบบฝึกหัดนะคะ พร้อมแต่งประโยคและบอกความหมายตามตัวอย่างเลยนะคะ คุณครูมีตัวอย่างให้สองตัวอย่าง เมื่อกี้นี้เราฝึกออกเสียงอย่างเดียว ตอนนี้เราฝึกออกเสียงด้วย แล้วก็บอกความหมายด้วยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ pilot เวลาที่นักเรียนทำลงในสมุดนะคะทำตามคุณครูเลยได้เลยนะคะ What does he do? ผู้ชายเขาผู้ชายทำงานอะไร เด็กๆเขียนความหมายลงไปด้วยนะคะ เวลาตอบค่ะ He is a pilot. เขาเป็นนักบิน เสร็จแล้วค่ะ ข้อที่หนึ่ง ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ และครูขอฝากไว้อีกนิดนึงนะคะสำหรับการทำแบบฝึกหัดให้นักเรียนเว้นบรรทัดด้วยนะ เพื่อความสะอาดแล้วก็สบายตาในการทำงานนะคะ แล้วก็ในการตรวจงานด้วย ภาษาอังกฤษจะมีการเว้นวรรคนะคะ เหมือนตัวอย่าง และแล้วตอนจบก็อย่าลืมใส่ดอทให้คุณครูด้วยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสองค่ะ Shop assistant Shop assistant เราจะแต่งประโยคว่ายังไงคะ What does she do? เขาผู้หญิงทำงานอะไร She is a shop assistant. เขาเป็นพนักงานขายสินค้า เสร็จแล้วค่ะ ข้อที่สองนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ หลังจากที่เราฝึกคำศัพท์แล้วนะคะ เราอ่านออกเสียงคำศัพท์แล้ว ในคลิปนี้เราก็มาหัดแต่งประโยคนะคะ ฝึกออกเสียงในการแต่งประโยคในการสร้างประโยคคำถามแล้วก็คำตอบ และทำแบบฝึกหัดค่ะ คุณครูทำให้เป็นตัวอย่างสองข้อแล้ว เราเหลืออีกทั้งหมด หก ข้อ มีอะไรบ้าง ข้อสาม taxi driver ข้อสี่ reporter ข้อห้า football player ข้อหก police officer ข้อเจ็ด doctor และข้อแปด teacher ค่ะ โอเค ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ในการเรียนรู้ในการฝึกการถามและการตอบภาษาอังกฤษนะคะ ในหัวข้อของ What does he do? What does she do? ขอให้เด็กๆนะคะนำความรู้ที่ได้จากคุณครูไปฝึกพัฒนาฝึกฝน แล้วก็ฝึกออกเสียงทำแบบฝึกหัด เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และการนำไปใช้อย่างถูกวิธีสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ See you later. Goodbye.